ตามหลังมาอย่างเดียวดิเหรอ
อ้าว เห็นแล้ว
เห็นแล้วกินมันสิตามหลังมา
อยาก
เห็นแล้วกินบ่ได้ก็เดี๋ยวเฮาก็กินไปเมื่อกี้นี่
มันโยกไปแล้ว โยกบ่โยกก็ยัดเข้าไปกิน
ว้าว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีตอนบ่ายอีกรอบหนึ่งพี่น้องจ๋า หลังจากที่กินตำทะเลไปแล้วก็มีของหวานตามมา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ข่อยสั่งบราวนี่ สาวแสงบอกว่า 20 ชิ้น ได้อีหยังมาให้ข่อยนี่เหรอ
มันเหนียว
บราวนี่
ข่อยสิโทรไปด่าอยู่ บ่ เดี๋ยวสิโทรถาม สรุปมันเป็นบราวนี่หรือยัง สั่งสาวแสงเมื่อวานนี่ สั่งบราวนี่ 20 ชิ้น
มันกลายเป็นหยังนะ
จาก
คุกกี้บ่
เอาไม่รับ แล้วบ่ว่างรับสายบ่เนี่ย
เดี๋ยวกำลังงานเข้า ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าหลายบ่นี่
วันเพิ่น
แสง แสง
เยอะเลย
ข่อยสั่งบราวนี่เมื่อวาน 20 ชิ้น
มันได้คุกกี้บ่
อันนี้มันคืออีหยังนี่ คุกกี้หรืออีหยังนี่ บราวนี่หน้าตามันก็เป็นจังซี่ เอาตอนนั้นคือเอาเป็นช็อกโกแลตเยิ้มๆ
อันนั้นมันเป็นเค้กอันช็อกโกแลตหน้านิ่ม
เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มบ่ อันนี้เป็น อันนี้มันบราวนี่บ่ โอ้ย ข่อยจำผิด อันนี้บราวนี่บ่ เพิ่นเอาบราวนี่พี่น้อง บ่มีคิดว่าอันตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดนะ บ่มีว่าอันบราวนี่นะ อ๋อ อันนั้นเป็นอันเค้กหน้านิ่มบ่อันนั้นนะ
แม่น ช็อกโกแลตหน้านิ่ม
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตหน้านิ่ม อันนี้จะเป็นบราวนี่
แม่จ้า
โอ้ย ว่าสิโทรไปด่า ขอโทษหลายๆ สนะ ข่อยจำผิด ขอโทษหลายๆ ลูกค้าหลายบ่มื้อนี้นะ เออ เออ โอเค โอเค พี่น้อง ข่อยจำผิด ข่อยตอนนั้น ข่อย เพิ่นเฮ็ดสู่กินนะ มันเป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มเพิ่นว่า บ่มีคิดว่าอันนั้นนะมันเป็นบราวนี่ เพิ่นว่าอันนี้นะคือบราวนี่ มาเบิ่งดูเหมย
สุดท้ายอันนี้คือบราวนี่
20 ชิ้น แต่มันสิเป็นออกคล้ายๆ แต่ว่านี่พี่น้อง แต่เนื้อมันก็แบบนี่ เนื้อมันออกแบบนุ่มๆ เด้ มันบ่คือคุกกี้เด้ คุกกี้มันสิแบบกรอบ
รสช็อกโกแลตจ้อย
แต่ว่าแซ่บ แต่มันออกคล้ายๆคือคุกกี้ แต่มันบ่แม่นคุกกี้ คุกกี้มันสิแห้งกรอบ ลุงเลิน มาเด้อ มาเด้อ กินเค้ก
กินขนมบ่
ลงมา ลงมา ลุงเลินยังเฮ็ดหลังคาอยู่
ขนมจักว่าอยู่ในนี้ห้องไร่หอนเฮือน
โอเค
งัวน่ะ
กินเบิดปลาแล้วสาคันบ่กิน เขาไปอันเลี้ยงงัวเบิดเลยพี่น้อง เพราะมันบ่าย 3 แล้ว
แม่นค่ำ
ยายลีก็ไปเลี้ยงงัว ซีมอนก็ไปเลี้ยงงัว ยายรุ่นเขาเห็ดปวกออกหลาย เขาเก็บเห็ดปวกแซวๆ
เก็บโลด เก็บโลด
เห็ดปวกน้ำแกงไหนเขามีแต่ดอกจุ
ไปแล้วบ่ได้
ไปเฮิงบ่ได้
บ่ได้ไปแล้ว ไปแต่หัวเริ่มบ่ได้
เดี๋ยวค่อยสิไป อ่ะ ลองซีมมึงดู
เอาบ่ไปนำเด้อ
เอาบ่ไปนำเด้อ
ทำมาเอาทำ
แซ่บอยู่
มา
เอาท่านได้ซีมนะ
มาซีมเจแล
มาทำ
เอา
เสิร์ฟมาที่น้องทำ เสิร์ฟมาหน่อย
งัวเขาชวนอ้อยไปจ้ะ
มาพี่แล้ว
หนามันกรอบ
ว่าสิอันกินแล้วว่าสิพากันไปย่างเบิ่งหาเห็ดดู
อันนี้คือบราวนี่
บราวนี่
บราวนี่
ไม่ใช่บราวหมีนะ
ใช่บราวน้อย
พอมันคือบราวนี่มันเป็นแบบนี้บ่
หนาคือกับ
ตอนนั้นเราเฮ็ดคือจังหวะมันนั่น เพิ่นว่าอันนี้แล้วบราวนี่เพิ่นว่า
แซ่บจ้ะ
ที่ไหนแท้ๆ ลูกค้าบ่จัก
หนามันกรอบ
บ่จักบราวนี่
บ่จักขนมเลย
บ่จักขนม
แต่ว่ามันก็บ่ได้คือเค้กปานใดเด้พี่น้อง มันก็ออกแบบ
เอ้า
ออกกึ่งออกอันนั้นน่ะ
แซ่บบ่จ้ะ
พอแซ่บกว่าเค้ก
นั่นแหละตัวมันแซ่บผมบอก
เค้กกับมันสิโฟม
เค้กมันสินิ่มกว่านี้
มันแป้งเค้กเลย ของใส่แป้งเค้ก
กรอบ
อันนี้นะมันกรอบเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ ปกติบ่มีบ่ค่อยมักช็อกโกแลต แต่ว่าอันนี้มันแบบลงโต นางขายชิ้นละ 10 บาทพี่น้อง
กินอ่างลงเลย
ตอนนั้นสั่งอันเค้กกล้วยหอมมา
แซ่บนะจ๊ะ
60 ชิ้น แต่ว่าเค้กกล้วยหอม กล้วยหอมนะกินแล้วมันอิ่มเนาะ มันแน่น กินแค่ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว
กินอ่างลงเลย
อันนี้คือของหวานท่านผู้ชม
เฮาบ่โกรธ
ที่เหลือไปเลี้ยงงัวเบิด ยายบุญยายรวยไปเลี้ยงงัว
ยังไหม
แซ่บอยู่ทำ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บอยู่พรไทย
กินเยอะน้องเมย
กินอย่างเดียว
คือมันแซ่บกว่าเค้กเลยกว่า เค้กมันสิเนื้อฟูๆเนี่ย มันแบบ แต่หนามันสิออกกรอบเนี่ยจักหน่อยพี่น้องแต่ว่า
อืม
ข้างล่างมันก็สิออกนุ่มๆเนี่ยแซ่บ
มันมัน
อันนี้คือ 20 ชิ้นนะจ๊ะ นางทำให้เมื่อวานแต่ว่า นางก็บ่ค่อยว่างพี่น้องอันเค้กวันเกิดนางก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อ นางขายดีอยู่ น้ำก็มาได้ขายดีช่วงนี้ บัดช่วงอันเกี่ยวเขาแล้วบ่ได้ขายดี
มันหนาวมันหนาว
มันหนาวเนาะมีแต่หนาว
ช่วงอากาศร้อนเพราะคนเฮ็ดเวียกมันมือขึ้นเดินหนาเวียกมันเมื่อยๆมันก็อยาก
บางเทื่อนะเขาเจ้าดำนาเขาเจ้าสั่งนางให้ไปส่ง
เย็น โทรสั่งโทรไปส่ง
ว่าหนูบ่ได้กินกาแฟมา
ส่งเป็นพันก็มีเด้ บัดแล้วสิให้นางอันขายหลายอย่างนางบ่มีเวลา
ปิ้งไก่บ่
เวลาสิไปส่งอันลูกค้านางก็ปิดร้านไว้
ที่ได้เวลาไปบอกมาแล้วก็เปิด
อืม
ผู้เดียวเด้ บ่มีไผเบิ่งนำจอย
เปิดเขาก็หลัง
อร่อยอ่ะ กินมาพ่นไส้
ให้ลองทำไปทำก็
กินเบิด
อ่ะส่งคืน
บ่มีคนอยู่
นี่ไง
แซ่บเลยพี่น้องกินซองชิ้นก็อิ่ม
เอาให้แม่น้องมา
หนามันสิเอากรอบ
ดูพุงฉันสิ ให้กินแต่ของหวานๆน่ะ สวดออกสวดออกแล้วเนี่ย
เบิดอันหนึ่งบ่อิ่มพี่น้องแซ่บ
ๆมือกล้องเขาบอกว่าเขาลดความอ้วนช่วงนี้
น้องเมยไม่กิน
ให้แม่กินแทน
เมย แซ่บเมย
ให้กินแทนเพิ่นว่าเขาบ่กินดอก
เบิ่งแม่น้องเมยเป็นตัวอย่างนี่พี่น้อง
ไม่ได้สร้างไปเลี้ยงงัวบ่
หลังรถอะไรงัวอีกเป็นเห็ดโลเชื่อเนาะ
หมอกหมอก
อยู่ดอก
มาไกลๆดูเมย
ชิมเบิดเลย
นี่พี่น้อง
มาดูหน้า
บราวนี่
บ่ได้กินยำมาให้แม่แม่
เพิ่นใส่อัลมอนด์เด้ลูกอัลมอนด์ แต่ว่าแซ่บเลยพี่น้อง
ให้แม่กิน
แซ่บ แซ่บกว่าเค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอมมันจะเป็นแบบแนวหนึ่งเนาะ กินแล้วมันเอี่ยมมันอร่อยอ่ะ
ก็แซ่บแบบหนึ่งอีกเผ็ดหอมก็
แซ่บ
บ้า เบิดไข่ก็สิเสร็จ
เนื้อมันอันนั้น
เป็นยังไง เช็ดตัวเอา
บ่ได้
เช็ดตัว
มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง
เพื่อเช้าจนตาปอก
คลิปก็สิพากินอย่างเดียว เออ หลังจากดำนาแล้วก็สิพากินเนาะ
ส่งคืน
ผม
มื้อเช้าดำนาสิลดจักเทื่อบาทเขาว่า ลดหุ่นแหน่ก็สวดออก
ดูท่าทางเธอจะลดหุ่นสิ
แห้งสวดออกสวดออกโพด
ข่อยก็สิลดคืออันทำ มื้ออื่นก็สิลด
ลดขึ้นบ่จ้ะ
ลดขึ้นบ่ได้ลดลง
ข่อยน่ะจ่อยเด้ เดี๋ยวนี้ทำ จ่อยขึ้นจ่อยขึ้น บ่ได้จ่อยลง
มันคือของข้ามันจ่อยลงจ่อยลง
บ่ได้ไข้บ่เมื่อคืนเนี่ย
เศร้าละ
ทำคือเก่าอีกแล้ว
ทำคือเก่า
ทำคือเก่า
ทำใหม่
กินสองชิ้นอิ่มท่านผู้ชม หิวน้ำนะบัดนี้เนี่ย
แกะเขาคือขนมไข่
เดี๋ยวเรียกไปให้ยายลี ลุงเลิน ลุงเลิน ลุงเลินมากินเค้ก มา มา
เราบ่อยาก เราลดหุ่นแล้ว
เอาเอิ้นชื่อเมียเราเสยมา มา
<laughs>
มา
กินเบิดปลาได้เหรอ
เบิดผู้ละสองชิ้นสามชิ้น
โยเอิ้นตะกี้มามากกับบ่มา บ่มา
มันไปเอิ้นชื่อเมียเราเฮ้ย แล้วก็บ่มาหรอว่า มา มาก็เอิ้นก็เลินเลิน
บ่ได้ฮู้ว่าชื่อเมียแล้วชื่อมามา
แม่นอีหยังอันนี้คือบ่เคยเห็น
บ่าวนี่
ห่วย
บ่แม่นบ่าวหมีนะ บ่าวนี่
เป็นตะกินในวันบ่าวนี่
บ่าวมี
บ่เป็นตะกินแล้วส่งคืนเอามา
อย่าเพิ่มก้อนเลย
เบิ่งรสชาติก่อน
สั่งอันสาวแสงพุ่น แต่พี่น้องมีอันแม่ครัวประจำบ้าน อยากหยังสั่ง ขนมเค้ก เค้กกล้วยหอม เค้กหน้านิ่ง ในมะกะบอก
ยัง
หลาย
บ่าว เอ้ย บ่แม่น
ลูกอัลมอนด์
อัลมอนด์
ลุงเลิศบ่ฮู้จักอัลมอนด์
จักแต่มะกะบก
ฮู้จักแต่มะกะบก กินไหมพ่อชาย กิน
เอ้ย เลยอิ่ม
ไม่ได้ละอดอยาก
หิว
ยำมันแหละ
บัดยามพากินก็กินจนบ่อยากคุณพี่น้อง แซ่บอยู่ลุงเลิน
แซ่บแซ่บ
มันถือเขียวเราอยู่ดอกมั้ง
มันบ่แข็งแล้วบ่แซ่บเบิด
คันบ่แข็งแล้วแซ่บเบิด
แล้วสิกินบ่จีนางมื้อแลง ข่อยสิจีนางสิกิน
คันบ่แข็งแล้วแซ่บเบิด เพิ่นบ่มีแข้วหย่ำ แข้วแล้วเหลือจักเล่มทำ
ตะกี้ยันหวัง
ตะกี้มันบอก
ตะกี้มันว่อง เดี๋ยวนี้มันก็ว่องคือเก่ามันนั่นแหละ
ทำบาดนี้มันขาดไปแหละ
แข้วว่อง
คือหาย
เขาก็ว่องเขามันปรุงใหม่
บอกให้เราไปใส่อันเขียวอันเด้อทำ
ใส่แข้วปลอมบ่
แข้วว่องกินน้ำห้องหวยบ่ บ่จ่อย
เดี๋ยวสิเอาไว้ให้ยายลีนี่ ยายลีผู้เล่าอันขาดสารอาหาร
การต้นไม้
เมื่อวานได้ยินว่าเพิ่นไปใส่อันน้ำเกลืออีกบ่ยายลีนะ
ในที่สุด
เมื่อย บัดดำนาแล้วบัดเมื่อย ตอนนั้นดำนาบ่ทันแล้วบ่เห็นเมื่อย
บ่เมื่อยแล้วมันบ่แล้ว บ่อยู่เมื่อยแล้วบ่แล้วเนาะ เมื่อยก็ดำ พอดำแล้ว โอ้ย
ดำแล้วมันแงกหรือบ่
บัดดำนาแล้วพอไปบ่เป็น
ไปแล้ว
ไปหาหมอ
สามสัตว์กินอิ่ม
โพดโพ
เราเก็บอาการในช่วงนั้น ช่วงดำนา
เมื่อยบ่ได้บ่
เมื่อยบ่ได้
เก็บอาการ เมื่อย
ย่านเขาฮู้ว่าเมื่อย
สบายแต่ป้าแหล่เนาะ ทำดำนาก็บ่ได้ดำนำหมู่
อยู่คนเดียว
เออ
อยู่เถียง
อยู่แต่เฮือน
เข้าเถียงว่ะ
มีแต่ปล่อยให้ลูกสู้อย่างเดียว
บ่แล้วข่อยก็
มีแต่บอกเขาว่าสู้ สู้ สู้ สู้
เมื่อยยังเด้
ข่อยก็ดำนาแล้วข่อยก็เมื่อย ข่อยก็ได้เข้าสโล
ดำนาแล้วจะเข้าสโลปไปแล้ว
เพิ่นผู้บ่ได้เฮ็ดนานะหมู่บัดเขาน้ำเกลือ
เมื่อย
นั่งนอนอยู่ก็เมื่อย
ยายมาไปไสมื้อนี้
ดำนาอีกแล้ว
ไปดำนา
ซอยลาน
อยู่ไส
เขาตา
อยู่
โคกสีเมือง
ครับ
โคกสีเมือง
แล้วของร้านแล้วก็ยังของแม่บัดนี้
ยายมาเนี่ยไปดำนาหลาน
ของแม่ว่าดำ
ของแม่เพิ่นน่ะยังบ่ทันได้ดำจักต้น
บ่มีน้ำ บ่แล้วง่ายพี่น้อง
โพด
เบิดเดือน
เนาะ หม่องบ่ตกก็บ่ตก
โอ้ย อาซุ่มเขาเจ้าพวนบ่ทันได้ดำนาน่ะ ยามใดเขาว่าเนาะ ฝนก็คืออย่างเห็นแล้วเมื่อคืนก็ตกอยู่ครับ
แช่บ่
พอเปียกพอซุ่มซื่อ
ทางหม่องท่วมนะท่วมแล้ว
ใช้โคกทุ่งชีเมือง
ปีนี้ว่าหลาแล้วแห้ง ว่าเฮาเฮ็ดนาหลาได้ บัดเขาเจ้าผู้บ่ทันได้ดำในแห้ง บ่ทันได้ดำจักต้น
เขาก็ลอยอีก เฉพาะห่อข้าวนะ
คันบ่ลำมื้อแลงนี่นะ บ่ทันแถวโคกทันนี่ ถ้ามันตกลำมื้อแลงนี่ถือว่าได้ดำ มันแบบพอดีดำแถวโคกทัน
แซ่บพี่น้อง กินละอิ่ม
อ๋อ ฮู้จัก
ไปดำทันกับทันบ่
บ่ได้ไปเยี่ยมกบบ่ยายรุ่น
บ่เฮ้ย
ได้บักฮอย
เอาไปเยี่ยงทั้งคืนนี่
กบบ่ค่อยสิบ
ไปเยี่ยง
เอ้า คนไทยไปกับไป
หลายบ่ ได้หลายอยู่
เออ
กบก็ตัวน้อยๆ
บ่ได้มีหยังเลยแต่ชวดๆอยู่
ตัวใหญ่มันไปดี
บ่เห็น
คันบ่ไปพร้อมผล
บ่ ยามกลางเว็นนี่มันแดดแล้วมันเต้นอยู่แถวนั้นมันมี
บ่ มันแดดแล้วเฮาย่างตามคะน้าเต้นโคกโคกอยู่เนาะ
เราบ่เห็นมันดอก
กลางคืนน่ะบ่เห็นมันเลย
บ่ได้แต่หอยมาก้อย ตัวมันไปบ่ไหวนะ
บ่เป็นหยังมันกินได้
มีแต่ว่าหอยมันไปบ่ไหว เพิ่งงงงี้หาหอยบ่เห็นเนี่ย
ไปมันขึ้นแถวหน้าเนี่ย ลงไปยัง
ลูกไปยัง ยังไปยังหอย
ครับ กบน้อย มันครับ
บ่ได้
บ่ มันใหญ่แล้วมันลักบ่จักเนาะ
เออ มันเป็น
ได้กับตัวน้อยๆ อยู่
ตัวน้อยเขา
บ่ อันช่วงมันแดดเมื่อกี้เนี่ยว่าช่วงปากคอนแตกสู้
มันใหญ่เลยนะ อันนั้นแต่มันติดนะซ้ำอยู่
โอ้ เต้นโคโคอยู่
เช้าวังดำนา น้ำจากเบิด
ฝนตกเฮ้ย คันน้ำเต็มไหนาแล้วฝนตกลงไปท่วม
เอาทำกบบักหลวงบักหลาย เพราะว่าบ่มีแม่ก็ซื้อไปกินเบิดบ่
ซื้อหรือผีปอบ
ผีปอบมันลงห้อง กระซื้ออันเดียวกันนั่นแหล้ว
มันไปถ้าไป
บ่ มันใหญ่แล้วมันอันนั้น
มันไป ไปทั่วที่
อ๋อ มันไป
ที่มันยังน้อยแล้วมันบ่จักทางไป มันยังโฮม
มันน้อย มันโฮมอยู่แถวน้ำขอนน่ะเด้
โฮม
ปอบมันมีเบิดกระโตกระซื้อมีแต่หัว
แต่ว่าเขาก็เริ่มเขียวพี่น้องจ๋า แต่ว่าน้ำก็สิแห้งอีกแล้ว
หญ้าก็เริ่มหลาย
เออ
เซ็งกันกับเขา เจ้าไผสิใหญ่กว่า
ตกพอดีอ้อยหญ้าเนาะ ส่ำนี้เนาะ ตกแบบน้ำบ่ท่วมเด้ คันน้ำท่วม ท่วมไฮ่นาแล้วหญ้ามันบ่ขึ้นเด้ อันนี้ตกพอดีมันซุ่มให้หญ้าขึ้น เบิ่งแหน่พี่น้อง กินเบิดจักชิ้นแล้วนี่ฮะ
ตักหนึ่ง
เออ
ตั้งเบิด 24
ยังเหลืออยู่เก้าชิ้น 24 บ่เมื่อกี้เนี่ย เอาขอบบริณาด้วยเขาสั่ง 20
24 เออ สี่ 24 ชิ้น
24 24 ชิ้น ยังเหลืออยู่เก้าชิ้น
จงไว้กูบ่ทันได้กิน
สอง
เอาไปเยลีแน่ คุณยายบ่อยู่เนาะ คุณยายไปปฏิบัติธรรม
สอง คนละสองชิ้น
เฮากินแบบ
เดี๋ยวค่ำจักหน่อยก็สิพาพรไส้ไปย่างหาเห็ดปวกพี่น้อง เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออก เห็ดปวกอันมันแกง ก็ได้มันแดด
ทางเฮา
อยู่พุ้นน่ะเขาเก็บมีแต่ดอกจูม
แต่เขาไปหาอยู่ไส
อยู่แถวห้วยเฮ้ย
มันยังอยู่ห้วย
นี่เขาสิย่าง บ่แต่เก่าแถวนี้มันออกหลายอยู่ได้ แต่ปีนี้จักแหละเนาะ เห็ดปวกกลางนั่นเด้
ไปบ่ได้
สรุปเห็ดปวกใหญ่มาเฮาเก็บน่ะบ่ออกเลยบ่ยายรุ่น
บ่ออกเลย
จักแล้วคันสิออกมื้อนี้
มันเลยยามเห็ดปวกใหญ่ออกแล้วมันก็เป็นเห็ดปวกกลางแล้วบัดนี้
กะยาม
มันก็ไอ้
เออ มันกะยามมันล่ะ
ออกยามแล้วเป็นเห็ดปวกน้อยแล้วบัดนี้ มันแล้งแล้วมันบ่ออก
น่ะ
มันสิแล้วมันฝน
ตก
ฝนตกบ่สม่ำเสมอ บัดแห้งๆ ยังมาตกพอส่ำหนึ่ง เห็ดละโงกปีนี้ก็บ่ค่อยได้อันนั้น
บ่
โอ้ย ปีที่แล้วไปเก็บกับซิมอนพอใจม่วนไปหาเอา อันยามดำนาน่ะ เขาดำนาแล้วไปหา บ่มีผู้หานั่น เหลืองหุ่ง เห็ดละโงกเหลืองอะเนาะ มันออกจุ่มละ 10
โอ้ย มันออกเป็นหมู่
ละ 20 เก็บม่วน
เห็นเป็น
เดี๋ยวปีนี้ได้เก็บแค่บ่พอดอกเอง เห็ดละโงกก็เก็บแค่ 10 กว่าดอก ยังบ่ได้เต็มที่ปีนี้ เห็ดปวกก็บ่ได้อันนั้น
บ่ทันได้กินแกงเห็ด
มันฝนบ่ได้ตกดูเด้
เนาะ สมกับว่ามันแห้งแล้งอยู่ เห็ดก็บ่ค่อยออกหลาย ปีที่แล้วน่ะออกหลายอีหลี ออกตั้งแต่เดือนมีนา ปีที่แล้วได้กินแกงเห็ดปวก
ใช้น้ำ
กินแล้ว ถามหาน้ำ
เบิดบ่
แม่เจ้าก็กินอิ่มก็โตใหญ่ ขนาดกินบ่อิ่มก็ยังโตใหญ่แม่เจ้านะ
มื้อนี้ก็พากินอยู่เบิดมื้อพี่น้อง ยังเหลือเก้าชิ้น เดี๋ยวไปแบ่งให้ยายลี พี่น้องจ๋า ได้มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะ พาพรชัยไปเลาะป่าจักได้บ่ได้
ไป
รอติดตามชมตอนต่อไป ไปแล้วพี่น้อง
กินแลงละ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ที่เหลือไปเลี้ยงงัวเบิด
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด ไปเลี้ยงงัวผู้เจ้านั่น ไป
ไปหาเห็ด
โอ้
บ่ เขางัดเฮือนเห็นบ่